เต้นทุกคนเต้นเออเอาแรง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 เอออย่ายอมอย่ายอมอย่ายอมเออ อย่ายอมอย่ายอมเออลุย และนี่ก็คือรอบสิบคนสุดท้าย
สิบสาว สกายปาร์ค เออ
ไม่ใช่ Thailand Universe นะ Tiffany Universe
เออได้ แต่ละแม่โอเคอยู่นะ
เออนะคะอ่ะช่วงเบรกที่สามเราคุยกันไปสี่สาวแรกแล้วทีนี้เดี๋ยวขอคุยกับสี่สาวอีกที่เหลือนะคะ
ถูกต้อง
ก็จะมีเบียร์ธิดา ทิชาขออภัยน้ำฝนแล้วก็สตางค์
ทิชา อ่า
อ่านะคะ
เริ่มที่ใครก่อนดี เริ่มที่เบียร์ก่อนดีกว่านะคะ
อ่ะค่ะ
เอาเรา
อ่ะทำไมไม่เอาริมสุดดูเลยก่อน
ไม่เห็นไมค์อยู่ที่เขา
อ๋อโอเค
อ่า โอเคนะคะ
มีมีโยนไม้ด้วย
เราถามถึงผลงานของตัวเองดีกว่า
ก็ทิทิชานะคะก็มีทั้งหมดสองซิงเกิลนะคะ
ค่ะ
ก็มีซิงเกิลแรกชื่อว่าไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่หนูเยอะนะคะอ่าแล้วก็อีกซิงเกิลหนึ่งนะคะซิงเกิลล่าสุดนะคะชื่อเพลงว่าคบไม่ได้ผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ
เออ
เออ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
พี่ใช่ไหม
พูดพูดแบบ
พี่ใช่ไหม
ลิ้นพันกันมากเลย
ไม่ต้องเหวี่ยงไปด้านหลังก็ได้ฟาดมาทางข้างหน้าก็เจอแล้ว
อ๋อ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 
ผมไม่
คบไม่ได้ผู้ชายเจ้าชู้ค่ะอ่าค่ะ
อ่านะคะ
อ่าต่อมา
อาเบียร์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบียร์สกายปาร์คค่ะ เจ้าของผลงานเพลงคนสุดท้ายที่อ้ายคิดฮอดแล้วก็เพลงไปเอากันโลดนะคะ
อะอะไรนะ
เออ
ไปเอากันโลด ไปเอากัน โลด
ทำไมท่าอยู่ตรงโลดถ้าท่าอยู่ตรงเอาเนี่ยก็โอเคนะ
โอ้ย
โอ้โห
ก็ไม่เอาไกลไง
เมื่อเมื่อกี้ด้านนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกันเปิดเพลงหมอลำมาให้หนูเลยนะคะหนูจะ
อ่ะ
เออ
จัดให้เต็มที่เลย
เอาเหรอ อ่ะเดี๋ยวนักดนตรีจัดจัด
ค่ะ
หมอลำสักหนึ่งแปด
เหมือนเพลงของนางอ่ะ เหมือนเพลงของนางอ่ะของ
แต่ก็แบบ
แบบภูมิใจมากเลย
ฉันของฉัน เออ
ไปเอากันโลดนะ เดี๋ยวรอรอดู
ค่ะ
เอ็ม วี
ค่ะ ก็
อ่า
มี เอ็ม วี ให้รับชมแล้วนะคะ
มีเอามีแล้ว โอ้ตายแล้ว
ค่ะ แล้วก็เพลงคนสุดท้ายที่ไอคิดฮอดก็เข้าชิงโหวต Thaichaiyo โหวตอยู่นะคะประจำ
อ๋
ค่ะ
เดือนนะคะก็
อ ฝากด้วย
เออ
ฝากด้วย
ค่ะ ก็เริ่มโหวตได้แล้วค่ะ วันนี้สองทุ่มถึงหนึ่งทุ่มของวันพุธนะคะ
ค่ะ อ่า นะคะ
โหวตได้เลยนะคะ กด วี หนึ่งนะคะ ส่งไปที่ สี่หนึ่งเก้าหกเก้าเก้าเก้า นะคะ
หูแม่นมากอ่ะ เห็นไหมล่ะ ฉันก็จะตกงานแล้วนะ
ช่วยกันโหวตด้วยแล้วกันนะคะ
อ่ะฉันไม่เกี่ยวอยู่ฝั่งเธอ เธอจะตก ฉันไม่ตก
เออ เอาเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นผลงานบ้าง
อาสตังกับน้ำฝนบ้างนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำฝนสกายปาร์คนะคะกับสาวอุดรสาวอีสานนะคะ ก็มากับผลงานเพลงหลีกทางให้อายนะคะ งานเพลงซาซาสาวๆเอาใจคนที่กำลังโดนแฟนทิ้งนะคะ
ค่ะแฟนแฟนทิมหรือแฟนทิ้งนะ
แฟนทิ้งค่ะ
อ๋อแฟน
เออ
แฟน
ทิ้ง
ไม่ทิมไม่ทิม
ทิ้ง
อ๋อได้ยินว่าทิม
อ่า <laughs>
ทิมทิมคือทิ้งใช่ไหม
ค่ะทิ้งค่ะทิ้ง
เอออันนั้นทิม
ทิ้ง
ทิม
เออ
ทิมทิมเออโอ๊ยสับสนมากเลย
ทิม ค่ะ
<laughs>
อ่ะอืม
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ เป็นตาซีดีเทนออาย
อ่า
ค่ะกับงานเพลงจังหวะมันๆสนุกสนานนะคะ เอามาให้ได้มวนได้ยาวกันนะคะกับฝากให้ติดตามผลงานเพลงน้ำฝนกันกันแล้วกันนะคะ
ค่ะสตังค่ะลูก
เอออ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
<laughs>
โอ้ยนางมีคิวของนางอ่ะนางมีคิวของนางอ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ น้องสตังค์สกายปาค่ะ สำเนียงแบบนี้ก็ได้ฮู้กันว่าเป็นภาษาเลยนะคะก็มาจากจากเมืองเลยค่ะนะคะเศร้าเลยเศร้าเลยเว้าเว้าคือไทยลาวแน่หน้ากะลาว
ภาษาเลย อ่า
<laughs> เจ้าของผลงานเพลงค่ะเจ้าของผลงานเพลงมักผู้บ่าวหน้าฮานนะคะ
ค่ะ
ซิงเกิลแรกของน้องสตังค์นะคะมักผู้บ่าวหน้าฮานก็เป็นผลงานเพลงแบบแซวผู้บ่าวด้านหน้าเวทีนะคะยามเขาขึ้นไปร้องเพลง
อ่า อ่า
ค่ะ รู้รู้เรื่องนะคะ
รู้เรื่องค่ะพยายามฟังอยู่
โอเคค่ะ
รู้บ้างไม่รู้บ้างนะ
ตั้งใจมากเลย เหมือนแบบพยายามจะแซวผู้ชายหน้าเวทีที่จะแบบลากผู้ชายขึ้นเวที
ใช่ค่ะ โอ้ไปแลนด์ใหม่เลย
ใช่ไหม
ไปแลนด์ใหม่
ไปแลนด์ไม่ไปเรียน
โอ้ โอ้หนูลืมไป
<laughs>
ลึกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คนสวยแถวบ้านหนูเนาะ
อ่า
เหมือนกระเทยแลนด์ใหม่ของคุณพี่แพรวพราวไงคะแบบสาวสวยกระเทยจะพาผู้ชายไปด้านหลังเวทีอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อนึกว่า
อ่า
อ๋อแล้วเหรอพี่เต้ไหนบอกสิเออไหนอ๋อแล้วบอกสินี่ยังไม่เก็ต
พาไปแต่กองฟางอย่างเดียว เหมือนกระเทยหน้าห้างไงก็จะชอบพาผู้ชายที่เต้นหน้าห้างหน้าห้างผู้ชายเวลาเมาๆแล้วกระเทยลากไปหมดเลยไง
อ๋อ
อ่า
เอาที่พูดที่กระเทยเก็บไม้กันอย่างนี้ใช่ไหม
เก็บไม้
ใช่ค่ะ
เออ
ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาลากกันไปหลังเวทีนึกว่าลากกันไปแบบแถวกองฟาง
เออ ข้างโบสถ์ก็ได้
ข้างโบสถ์โอ้ยสาธุพนมมือท่วมหัวกระเทยแยกแยกกันหน่อยเนาะเออที่ประกอบกิจอ่ะ
แน่นอน ขำๆนะคะตามประเพณีแถวบ้านนะคะแล้วก็ซิง
เออ อ๋อก็แซวเล่น
ค่ะใช่
อืม
อืม
แล้วก็ซิงเกิลที่สองค่ะขี้ดื้อหยอกเบานะคะเป็นผลงานเพลงที่แบบสาวๆหาวๆเนี่ยจักหน่อยเต้นหน้าเวทีสิเห็นผู้เบาอยากซ่อนแล่นอยากมักจังสิกะ
ไม่พ้นหน้าเวทีเลยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
<laughs>
คุณหนูชอบมากหน้าเวทีนอกจากแบบซีได้ซีได้ซีได้ยังมีซีซีฮ่าฮ่านะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอวแต่ละคนเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวค่ายเนี้ยคัดคัดจากการแบบ
ไม่ร้อยเขาได้ว่าวอีสานว่าวมาทางนี้นะเขาเต็มที่กันหมดแต่ละคนอ่ะ
อ่ะ เออ นะ
เออ
ค่ะเมื่อกี้หนูก็ตื่นเต้นเนาะพูดลงลงลืมลืมอันนี้หนูเอาคืนนะคะตอนนี้นะคะคือพูดพูดคนสุดท้ายหนูขอยาวเลยนะ
เอาเลยเอาเลยลูกเออ
นะคะเป็นซิงเกิลที่ผู้สาวขี้ดื้อนะคะอยากหยอกผู้เบาน้ำหนาหาหนาเวทีป๊าดคือมาใหญ่เถอะเนาะคือมาขาวเถอะเนาะ
อ่า
เออ
อะไรใหญ่อะไรขาว
ถึงจะฮะ
อะไรใหญ่อะไรขาว
รูปร่างหน้าตา
โอ้โหรูปต่ำมากเลย
ใช่
รูป
อ่ะ
อ่า
รูป
รูปไงรูปรูปเออ
อ่า อ่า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 
นะ ก็จังใดกะสิมักนะมีแฟนกะซ้ำเบอร์สี่ถึงสิเป็นเบอร์สี่เบอร์ห้าก็มักคือเก่าแต่เป็นคนที่เท่าไหร่ก็ต้องยอมทุกท่าทุกทีทุกโอ้
อ่า เออ
เอออ่ะ
โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ทุกท่าก็มา
ท่าก็มายอมทุกท่าไปอีก
ทุกท่าในที่นี้คือแบบความหมายของเราคือทุกอย่างนั่นแหละค่ะอันแนวเดียวกันท่าเต้นท่า
อ่ะท่าเต้นท่าเต้นอ่า
เต้นเต้นเต้น
อ่า
เด้าล้อเล่นค่ะอย่านะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันเริ่มสงสารน้ำฝนแล้วล่ะน้ำฝนอยากพูดอะไรเพิ่มไหมคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ คืออยู่น้ำกันกะ
คือกันนั่นแหละ
ปวงปวงคือกันค่ะ
อ๋อโอเคอ่า
ฝากไว้น้ำเนยกันแล้วกันค่ะสองซิงเกิลจากน้องสตังค์สกายปาร์คค่ะมักผู้บ่าวนาฮาแล้วก็ขี้ดื้อยอกบาวนะคะติดตามได้ทางช่อง Thaichaiyo
ค่ะ
เร็วๆนี่หัวแต่มาเธอแรกเนาะแล้วก็ YouTube นะคะ
อ่า
เฟซน้องสตังค์ด้วยนะคะจากสังกัดสกายปาร์คมิวสิกนะคะ
ค่ะ อ่า
สวยงามอีหลีเบิร์ดทุกคน
เบิร์ดทุกคน
อีหลีค่ะ
เออ
อ่า
ขอบคุณหลายๆค่
นะ
เอ
ะ
จ๊ะอ่า
อ
โอเค
ต้องให้เขาจริงๆนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอสักหนึ่งตัวแทนนะคะที่จะฝากผลงานของสกายพาร์คซึ่งเรามอบให้เดียนะคะ
ก็ฝากติดตาม อ่า ค่ะ ต้องเป็นตัวแม่
เหมือนเหมือนเหมือนโดนมัดมือชกเลย
หลังจากที่ฟังรู้สึกว่า คุยรู้เรื่องกันสุดแล้วจริงๆ
เดี๋ยวแกว่าสตังค์ไม่รู้เรื่องเหรอ
คนอื่นรู้แต่นี่ฟังยากมากเออ
เอาก็อ่าโอเค อาเดียเชิญค่ะเป็นตัวแทนค่ายค่ะลูก
ค่ะก็วันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณทางช่อง Thaichaiyo ก่อนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทางรายการแล้วก็พี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะวันนี้ที่ให้โอกาสพวกเราทั้งแปดสาวทางค่ายสกายปาร์คนะคะวันนี้
ค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ได้มาโชว์ความสนุกสนานนะคะวันนี้แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากติดตามผลงานเพลงของพวกเรานะคะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน YouTube นะคะตอนนี้ก็มีผลงานเพลงครบกันทุกคนแล้วนะคะใน
ค่ะ
YouTube นะคะแล้วก็ส่วนใครที่อยากติดต่อจ้างงานนะคะชื่นชอบสาวไหนในค่ายสกายปาร์คนะคะก็สามารถติดต่องานจ้างนะคะได้ที่
อืม
ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า นะคะโทรติดต่อได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ค่ะอ่า
แหมพอเบอร์หากินพูดพร้อมกันหมดเลยนะ
เอ่อจำได้
เออ
เอาต้อง
ต้องทุกคนต้องจำนะคะ
มันคือปากท้องเนาะ
ค่
เออ
อืม
ะ
อ่ะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าทั้งแปดสาวยังไม่หมดโชว์เพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ อ่าแต่เราหมดเพียงแค่นี้แล้ว
เราหมดแล้วขอบคุณสาวๆด้วยนะคะ
หน้าที่นะคะอ่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณม
ขอบคุณนะ
ะขอบคุณค่
าก
คะทั้งแปดสาวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไปสนุกกับแปดสาวสกายปาร์คกันต่อเลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวขอเอาไมค์
ะ
อ่าสนุกต่อเนื่องเลยก็แล้วกันนะวู้
แฟนเก่าลบไปเพราะว่าแฟนใหม่กำลังมาขอโทษนะคะไม่เจตนาทำร้าย ใครแฟนเก่าไม่รักก็อย่าได้แค่อะไรเลี้ยงส่งเข้าไปตอนรับคนใหม่เข้ามา รับคนใหม่เข้ามา โอ้ เอามาแล้วว่าไอ้มาแล้วว่าเอามาแล้วว่าไอ้มาแล้วว่ามาแต่แฟนใหม่แฟนเก่านะไม่ต้องมา หลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าหลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าของไม่ดีนะไม่เอา เก็บไว้รบรู้กับตาหลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าหลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าบอกคำเดียวเลยไม่เอา ของไม่มีราคา แฟนเก่าหลบไปเพราะว่าแฟนใหม่กำลังมาถอยหน่อยนะคะคนหมดเวลาก็ต้องไปรักเราจบแล้วจอดไม่ต้องแจวกันแล้วไงหากคิดกลับใจขออภัยนะคิวยาวเสียใจนะคิวยาว เอามาแล้วเว้ยมาแล้วว่าเอามาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่แฟนใหม่แฟนเก่านะไม่ต้องมา หลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าหลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าของไม่ดีนะไม่เอา เก็บไว้รบรู้กับตาหลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าหลบไปอะหลบไปอะหลบไปเลยนะแฟนเก่าบอกคำเดียวเลยไม่เอา ของไม่มีราคา แฟนเก่าหลบไปเพราะว่าแฟนใหม่กำลังมาถอยหน่อยนะคะคนหมดเวลาก็ต้องไปรักเราจบแล้วจอดไม่ต้องแจวกันแล้วไงหากคิดกลับใจขออภัยนะคิวยาว เสียใจนะคิวยาว เสียใจนะคิวยาว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้สนุกต่อเนื่องกับพี่เดียสกายฟ้าค่ะ
ก็ไม่รู้สินะจะอธิบายยังไงพอเจอคนโดนใจ ทำไมอยากโดนจังก็ไม่รู้สินะแต่ว่าหัวใจมันสั่งอยากมีเธอมานั่งคุยบ้างอะไรบ้างก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาให้เธอนั้นนะชอบฉันที่เธอ อะยังว่างที่เธอ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ ก็ไม่รู้สินะ จะเปิดใจลา ถ้าได้ทำมาเป็นแฟนกันนะฟินเลย อายุลำปังวันหนาวแต่อยู่ลำพังมันเหงาอยากมีแฟนอย่างเขาเลิกเหงาสักทีเอ้ยอยากชวนเธอมารักมาคบเป็นแฟนกันเธออัพลงเฟซเบยว่าเธอน่ะแฟนเรา ก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาให้เธอนั้นนะชอบฉันที่เธอ ยังว่างที่เธอ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ ก็ไม่รู้สินะ จะเปิดใจลา ถ้าได้ทำมาเป็นแฟนกันนะฟินเลย อันไหนคนโสดส่งเสียงหน่อยแล้ว ก็ไม่รู้สินะจะอธิบายยังไงพอเจอคนโดนใจ ทำไมอยากโดนจังก็ไม่รู้สินะแต่ว่าหัวใจมันสั่งอยากมีเธอมานั่งคุยบ้างอะไรบ้างก็ได้แต่ภาวนา ภาวนาให้เธอนั้นนะชอบฉันที่เธอ ยังว่างที่เธอ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธอจงเป็นโสดเป็นโสดเธอนะ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธออย่ามีแฟนติดตัวเลยจงเป็นโสดเป็นโสดเธ จงเป็นโสดเป็นโสดเถิดนะ ก็ไม่รู้สินะ จะเปิดใจลา ถ้าตายทำมาเป็นแฟนกันนะฟินเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้กันด้วยและกันนะคะ ผ่านกันไปนะคะผลงานเพลงที่มีชื่อว่าจงเป็นโสดเป็นโสดเถิดนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ จากพวกเราแปดสาวสกายปาร์คกันแล้วเนาะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจที่อยู่ในห้องส่ง แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ดูพวกเราอยู่ทางบ้านด้วยและกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้และกันนะจ๊ะผลงานเพลงที่มีชื่อว่า For แฟนนั้นหายากจ้า For แฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายแต่อยากจะได้ต้องหากันเอง For แฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายแต่อยากจะได้ต้องหากันเอง คิดคิดแล้วมันปวดหัวคิดคิดแล้วมันน่ากลัวกลัวไม่โสดแฟนเขามี
แรกๆจีบกันขยันโทรไม่รักก็บอก say no หมดรักหมดโปรไม่โทรแล้วสิ
แม้ว่าใจอยากโดนไม่รู้เมื่อไหรจะโดนต่อยลงจากคานสักที
อ่ะอ่ะรีบรีบหลบไปขอบขอบแล้วมันปวดใจแฟนเก่าหลบไปแฟนใหม่มาสิ
มีแฟนแล้วขอบายไม่อยากกดไลค์คนแบบนี้ มีแฟนแล้วขอลาโปรดอย่าโทรมาทางนี้ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเถอะอยากมีแฟนติดตัวเลยอยากเป็นตุ๊ดเป็นเต้าเลยอยากเป็นกระเทยขอให้เป็นแม่ ก็อยากจะได้เป็นแฟนทำไมถึงแสนยากเย็น ฟอแฟนนั้นแสนหายากต้องลำบากหาแทบตายในเฟซและในไลน์มีผู้ชายมากเป็นพันที่เป็นแมนเขาก็มีแฟนแล้วที่เหลือตัวแต่ว่าแกล้งกวางเท่านั้นตาดีก็ได้ตาร้ายใส่กันโอ้เพื่อนฉันจำจงดี ฟอแฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายแต่อยากจะได้ต้องหากันเองฟอแฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายแต่อยากจะได้ต้องหากันเอง
ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะกับซิงเกิลใหม่นะคะฟอแฟนนั้นหายากเนี่ยจากพวกเราสกายปาร์คมิวสิกด้วยนะคะ
จ้า
หายากจริงใช่ไหมคะ
ฟอแฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายถ้าอยากจะได้ต้องหากันเองฟอแฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายถ้าอยากจะได้ต้องหากันเอง คิดคิดแล้วมันปวดหัวคิดคิดแล้วมันน่ากลัวกลัวไม่โสดแฟนเขามี
แรกแรกจีบกันขยันโทรไม่รักก็บอก say no หมดรักหมดโปรไม่โทรแล้วสิ รู้ไหมว่าใจอยากโดนไม่รู้เมื่อไรจะโดนต่อยลงจากคานสักที
อ่ะอ่ะรีบรีบหลบไปขบขบแล้วมันปวดใจแฟนเก่าหลบไปแฟนใหม่มาสิ
มีแฟนแล้วอะค่ะบายไม่อยากกดไลค์คนแบบนี้ มีแฟนแล้วอะขอลา โปรดอย่าโทรมาทางนี้ เพียงเพียงเพียงจงเป็นโสดเป็นโสดเถิดอย่ามีแฟนติดตัวเลยอย่าเป็นตุ๊ดเป็นเต่าเลยอย่าเป็นกระเทยขอให้เป็นแมน ก็อยากจะได้เป็นแฟนทำไมถึงแสนยากเย็น พอแฟนนั้นแสนหายากต้องลำบากหาแทบตายในเฟซและในไลน์มีผู้ชายมากเป็นพันที่แม่แม่เขาก็มีแฟนแล้วที่เหลือตุ๊ดเต๋าแกล้งกวางเท่านั้นตาดีก็ได้ตาร้ายส่วนกันโอ้เพื่อนฉันจำจบดี
ฟอแฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายแต่อยากจะได้ต้องหากันเองฟอแฟนนั้นหายากต้องลำบากหาแทบตายเซเว่นไม่มีขายแต่อยากจะได้ต้องหากันเอง